สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะฝ้ายก็จะมาพูดถึงการแต่งตัวกันบ้างดีกว่านะคะ ก็คืออยากจะมาแชร์ไอเดียนะคะ การแต่งตัวแบบ match กับกางเกงยีนนะคะ ก็คนอาจจะแบบเอ้ยซื้อกางเกงยีนมาแล้วจะ match ยังไงดีจะแต่งตัวยังไงดีนะคะวันนี้นะคะฝ้ายก็เลยมีไอเดียที่ฝ้ายชอบแต่งเป็นประจำนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะเป็นไอเดียนะคะ การ match เสื้อผ้านะคะ กับกางเกงยีนทรงกระบอกเอวสูงนะคะ ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีลุคไหนบ้างนะคะ ก็ตามไปชมกันเลยค่ะลุคแรกเลยนะคะที่ฝ้ายชอบใส่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อ crop นะคะ อันนี้คือฝ้ายว่ามันเหมาะกับกางเกงเอวสูงมากเลย เพราะว่าเอวสูงมันปิดสะดือใช่ไหมเวลาเราใส่เสื้อ crop เราก็จะแบบมั่นใจขึ้น เพราะว่าไม่เห็นสะดือของเรานั่นเองนะคะฝ้ายก็จะชอบ match กับเสื้อ crop บ่อยมากๆเลย ก็อย่างตัวนี้นะคะก็เป็นเสื้อ crop ลายดอกนะคะ ซึ่งเวลาใส่กับกางเกงยีนอ่ะมันจะดูแบบตัดกันมากเลยทุกคนแบบทำให้ดูมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนให้ดูนะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นประมาณไหนนะ ลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่ใส่กับเสื้อ crop นะคะ ก็คือมันจะเว้นช่วงเนี้ยช่วงเอวของเรานะคะทำให้ชุดของเราอะดูไม่ตันนะคะส่วนตัวถัดมานะคะฝ้ายแนะนำเป็นเสื้อยืดสีขาวนะคะ แนะนำว่าเป็นเสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อแบบแขนกุดอะไรอย่างนี้นะคะ basic มากเลยนะ match กับพวกกางเกงยีนคือเข้ากับกางเกงยีนทุกสีทุกชุดจริงๆนะคะสำหรับเสื้อกล้ามสีขาวหรือว่าเสื้อแขนกุดสีขาวนะ ให้มีเสื้อแบบนี้ติดตู้ไว้สักตัวนะคะ เหมาะสำหรับวันที่แบบเฮ้ยเรานึกไม่ออกว่าวันนี้เราจะแต่งตัวไงดีเราก็หยิบมา match กับกางเกงยีนได้แบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ฝ้ายก็แนะนำว่าเออถ้าใครมีเข็มขัดนะคะ ก็แนะนำว่าใส่เข็มขัดด้วยก็ได้นะคะ ชุดจะได้แบบดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะลุคที่สามนะคะฝ้ายขอแนะนำเป็นเสื้อลูกไม้แบบนี้เลยนะคะ มีความเกาหลีนะคะ ทุกคนอันนี้คือแบบพอ match กับกางเกงยีนแล้วมันจะแบบละมุนมาก พวกลูกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกลูกไม้สีครีมนะคะ อันนี้ฝ้ายจะชอบ match กับกางเกงยีนมาก เพราะว่าสีอื่นรู้สึกว่าแบบมันเข้ายากอะเออแต่ถ้าเป็นสีครีมอ่อนสีนูดอะไรอย่างนี้นะคะ สีขาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะ match กับกางเกงยีนแบบง่ายมากๆเลย นี่พอใส่แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะลุคนี้คือเป็นลุคที่ฝ้ายแบบชอบมากเลยนะ มันแบบมีความสบายๆนะคะ แล้วก็แต่งได้ อันนี้คือสามารถแต่งไปทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะแต่งไปเที่ยวก็ได้ เพราะว่ามันก็ดูแบบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูใส่ได้แบบทุกวันเลยจริงๆ ลุคที่สี่นะคะ ก็จะเป็นลุคเสื้อยืด oversize นะคะ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นแบบเสื้อมีปกนี้นะคะ ก็คือใส่ให้โคร่งไปเลยทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบ Converse อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าลุคนี้นะคะ แนะนำสำหรับคนที่ตัวเล็กนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่อวบหรือว่าเป็นคนเจ้าเนื้ออะไรเงี้ยฝ้ายแนะนำให้ใส่เป็นเสื้อกล้ามหรืออะไรอย่างนี้มันจะดูแบบเข้ารูปมากกว่านะคะ แต่ถ้าเสื้อ oversize นะคะ แนะนำสำหรับสาวตัวเล็กๆเลยนะคะ อันนี้ใส่แล้วดูน่ารักดูชิลๆมากเลย เดี๋ยวฝ้ายจะลองให้ดู ให้ไปลอง match ดูนะคะ หลายๆคนอาจจะกลัวกับการที่จะใส่เสื้อตัวใหญ่กางเกงใหญ่นะคะ มันดูโคร่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับฝ้ายฝ้ายว่ามันดูแบบดูมีอะไรดีนะ ดูน่ารัก แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้า Converse อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือจะได้ลุคแบบอย่างนี้เลย น่ารักแบบเท่ๆเลยนะคะ แล้วก็เสื้อแบบสุดท้ายที่ฝ้ายจะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบรัดรูปนะคะ คือฝ้ายอะชอบใส่แบบนี้มากเลยมันสบาย แล้วก็ฝ้ายจะชอบซื้อที่มันเป็นแบบฟองน้ำที่มันติดอยู่กับชุด สายเดี่ยวของเราเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบไม่ต้องใส่บรานะ เพราะว่ามันมีบรามาให้ในตัว จะใส่ให้ดูอันนี้คือใส่แล้วแบบรัดรูปเข้ารูปสวยมาก ยิ่งใส่กางเกงยีนทรงกระบอกอะคือสวยจริงๆ โอเค อันนี้ก็เป็นลุคสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นเสื้อสายเดี่ยวนะคะ กับกางเกงยีนเอวสูงทรงกระบอกนะคะ ทั้งที่มันเป็นเสื้อแค่แบบเสื้อสีพื้นง่ายๆนะคะ แมทช์กับกางเกงยีนอันนี้ก็คือได้แล้วนะ ลุคนี้นะคะฝ้ายก็แนะนำให้ใส่กับส้นสูงก็สวยนะคะ ก็จะดูเพรียวมากเลยทุกคน หรือว่าจะใส่กับผ้าใบก็ได้นะคะ ผ้าใบสีขาวก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะ แล้วแต่ว่าเราชอบสไตล์ไหนกันเนาะจบไปแล้วนะคะสำหรับไอเดียการ match ชุดนะคะ กับกางเกงยีนเอวสูงทรงกระบอกนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้ทุกคนเผื่อเอาไปปรับใช้กันนะคะ หรือว่าเอาไปแต่งตามกันได้นะคะ ก็เป็นห้าลุคที่ฝ้ายชอบหยิบมาแต่งบ่อยๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์เสื้อผ้าอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย